พระเอกดังวอนชาวเน็ตหยุดโจมตีแฟนสาว ลั่นรักครั้งนี้ขอทำตามหัวใจตัวเอง เป็นคู่รักที่โดนกระแสดราม่าหนักมาตลอดตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันสำหรับคู่ของเบสรักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกร ที่บ่อยครั้งมักถูกจับตาความสัมพันธ์ที่พักหลังมานี้ไม่โชว์หวานออกสื่อเหมือนเคย แต่ทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่ายังรักกันดี แต่งดโพสต์ภาพคู่เพื่อตัดปัญหาดราม่าต่างๆนั่นเอง ล่าสุดตงตงเปิดใจกับนายเอนเตอร์เทนเกี่ยวกับดราม่าต่างๆ ระหว่างตนกับแฟนสาว อยากบอกทุกคนว่ายากนะที่ทำอะไรก็กลายเป็นดราม่าไปหมด อยากให้ทุกคนเข้าใจในความรักของตน ยอมรับว่าเป็นห่วงความรู้สึกของแฟนสาว ที่โดนโจมตีโดนด่าตลอด แต่ก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ ที่แฟนคลับให้มาและคอยเชียร์มาตลอด สุดท้ายมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ อยู่ที่เราเลือกรับสิ่งไหน มันควรจะเป็นความรักที่มีความสุข เป็นความรักของน้องเบสและผม หรือเป็นความรักของคนอื่นด้วย สุดท้ายไม่ว่าอย่างไร ผมจะทำตามหัวใจตัวเอง ผมขอร้องให้มันเป็นความรักของคนสองคน ขอขอบคุณภาพเบสตรงๆ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ